สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าหนังจระเข้สวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องเอ๋นำกระเป๋าซิปคู่มินิมาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ นี่เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สวยน่ารักมาก แข็งแรงทนทาน แล้วก็ใช้งานดีมาก พี่ๆที่รับรุ่นนี้ไปต้องบอกเลยว่าประทับใจทุกท่านเลยสำหรับพี่ๆที่กำลังมองหากระเป๋าสตางค์นะคะ แต่ยังไม่รู้เลยว่าจะเลือกแบบไหนดีนะคะ อยากเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์แล้วก็เพิ่งมารับชมน้องเอ๋แล้วก็เห็นมีหลายรุ่นไม่รู้จะใช้รุ่นไหนน้องเอ๋ขอแนะนำนะคะ ถ้าพี่ๆกำลังมองหากระเป๋าสตางค์เล็กๆที่ใช้ดีและมีประสิทธิภาพ ขอแนะนำเป็นกระเป๋าซิปคู่มินิตัวนี้ ก่อนที่น้องเอ๋จะให้พี่ๆชมสินค้านะคะ ก่อนที่จะให้ขนาดแล้วก็ราคาน้องเอ๋จะให้พี่ๆดูตัวอย่างใบนี้ก่อน <coughs> ใบนี้เป็นของน้องเอ๋เองนะคะ ใช้งานมาแล้วหกปีเต็มกำลังจะเข้าสู่ปีที่เจ็ดแล้วดูจากสภาพแล้วยังใช้งานได้เป็น ยังใช้งานได้อีกเป็นสิบปีนะคะพี่ๆค่ะตอนนี้สีแดงไม่มีของแล้วนะคะ แต่ว่าน้องเอ๋ก็ต้องถือตัวอย่างให้ดูว่าเนี่ยกระเป๋าที่ใช้งานมาแล้วหกปีพี่ๆดูสภาพสิสวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็ต้องบอกกับพี่ๆว่ากระเป๋าที่ผ่านการใช้งานแล้วนะคะ จะมีความสวยแล้วก็ความเงางามกว่ากระเป๋าที่ยังไม่ได้ใช้งาน อันนี้เป็นเรื่องปกติเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ๆรับของไปแล้วอ่ะพอใช้งานไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะเงางามเหมือนใบนี้นะคะ ซึ่งใบนี้น้องเอ๋ไม่เคยทำความสะอาดเลยค่ะ ไม่เคยขัดสีฉวีวรรณไม่เคยลงน้ำยาเลยเอ่อถ้ารื้อตู้กระเป๋ามาทำครั้งหนึ่งก็คือเช็ดทำความสะอาดตู้นะคะ ส่วนกระเป๋าเนี่ยคือใช้ผ้าแห้งๆแบบไม่ได้มีน้ำยงน้ำยาเลยปัดฝุ่นเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองพี่ๆไม่เคยทำความสะอาดด้วยน้ำยาหรืออะไรเลยนะ ธรรมชาติของหนังเนี่ยพี่ๆเขาจะมี ชั้นไขมันอยู่ใต้ผิวหนัง เวลาเราใช้เวลาเราลูบเวลาเราขับเวลาสัมผัสอ่ะมันจะสวยขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างน่ามหัศจรรย์น้องเอกก็งงกันนะยิ่งใช้ทำไมมันยิ่งสวยมันยิ่งเงาแล้วก็ยิ่งน่าหลงไหลพี่ๆนี่เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่อยากจะแนะนำนะคะอ่ะน้องเอกจะให้ดูว่ารุ่นนี้ใช้งานดียังไงนะคะพี่ๆค่ะดูนะใส่เงินสดได้เป็นแสนนะคะพี่ๆค่ะอันนี้น้องเอกให้ดูว่าเวลาเราใส่เงินเนี่ยเราสามารถแยกประเภทของเงินซึ่งเวลาหยิบจับใช้ถือว่าสะดวกมากๆรุ่นนี้จะใส่เงินในลักษณะพับแบงค์นะคะสำหรับพี่ๆที่ต้องการกระเป๋าสตางค์เล็กขนาดพกพาแล้วใช้ดีมีประสิทธิภาพรุ่นนี้พี่ๆจะไม่ผิดหวังเลยนะคะใส่บัตรได้เยอะรุ่นนี้ใส่บัตรได้เยอะแล้วเวลาเราเรียงแบงค์เนี่ย <coughs> แบงค์ห้าร้อยแบงค์ร้อยแบงค์พันเนี่ยคือเวลาเราเรียงออกมาเนี่ยมันเป็นระเบียบสวยงามแล้วใช้งานง่ายมากแล้วพี่ๆจะต้องชอบอย่างแน่นอนนะคะเอาละค่ะใบนี้หกปีที่แล้วราคาทุนนะคะแล้วก็ราคาต้นทุนอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท เดี๋ยวน้องเอ๋จะให้พี่ๆดูว่าในคลิปวิดีโอนี้มีสีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่สีดำก่อนเลยก็แล้วกัน ที่เข้ามาใหม่ล่าสุดพี่ๆขาน้องเอ๋ให้ดูสีดำก่อนเลยเป็นบริเวณหนังท้องนะกระเป๋าซิปคู่มินินะคะขนาดความกว้างของกระเป๋าจะอยู่ที่ห้านิ้วสูงสามนิ้ว กว้างห้านิ้วสูงสามนิ้วหนังท้องจระเข้สีดำราคาปกติเลยที่น้องเอ๋ขายคือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต้นทุนมาก็ หนึ่งพันสองร้อย บาทแล้วหักค่าใช้จ่ายหักอะไรนู่นนี่นั่นโอ้น้องเอ๋บวกกำไรน้อยมากจริงๆพี่ๆแล้วน้องเอ๋มีของแถมให้ด้วยไงนะต้องบอกเลยว่าโอ้โหคุ้มสุดคุ้มเลยตอนนี้ <coughs> จากราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทณเวลานี้นะคะพี่ๆราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น จริงราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นและมีของแถมเป็นขาจระเข้แท้แถมให้ทุกออเดอร์อันเนี้ยนะจระเข้หนึ่งตัวนะมีแค่สี่ขาเท่านั้นน้องเอกขอย้ำนะคะในความยากความแพงของมันน่ะขั้นตอนในการผลิตเนี่ยกว่าจะได้มาอันนี้ยากมากนะคะน้องเอ๋แถมให้ทุกออเดอร์ถ้าพี่ๆสนใจสินค้าในคลิปวิดีโอนี้แคปภาพเสร็จแล้วทักแชทได้เลยฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือว่าโอนเงินนะคะสามารถแจ้งได้เลยค่ะและพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะน้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไปให้เมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทางไลน์ได้เลยนะคะสีดำน้องเอ๋มีอะไหล่เงินแล้วก็อะไหล่ทองตารางเล็กตารางใหญ่ชอบ แบบไหน ให้บอกให้ระบุ ยินดียินดีที่จะคัดใบที่พี่ๆถูกใจที่สุด ส่งไปให้พี่ๆใช้งานอย่างแน่นอนนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเดี๋ยวปีนี้พี่ๆจะเห็นน้องเอ๋ขาย แปดร้อยเก้าสิบหรือเก้าร้อยเก้าสิบราคาจะพุ่งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆน้องเอ๋บอกแล้วนะไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะ <coughs> สีต่อไปค่ะน้องเอ๋ให้พี่ๆชมความงามสีน้ำตาลช็อกโกแลตเป็นบริเวณหนังท้องราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทอ่าน้องเอ๋ก็จะถือให้พี่ๆดูหลายๆใบพี่ๆจะได้เห็นถึงความสวยงามนะคะว่าอ่าชอบลายเล็กลายใหญ่ บอกได้ โดยธรรมชาติแล้วมันจะมีความแตกต่างมีความสวยงามโอ้ยลายเล็กสวยมากค่ะนะมันจะมีความแตกต่างกันนะคะธรรมชาติมันเป็นเสน่ห์ของกระเป๋าหนังจระเข้แท้ที่มันจะต้องไม่เหมือนกันถ้ามันเหมือนกันเมื่อไหร่คือของปลอมทันทีนะคะพี่ๆค่ะอ่ะดูด้านในสีน้ำตาลช็อกโกแลตต่อ นี่คือเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋านี่ค่ะด้านในซับในจะเป็นซับผ้าร่มนะคะช่องเสียบบัตรตรงนี้นะก็จะมีซับหนังด้านข้างให้ด้วยนะคะไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะสีต่อไปน้องเอ๋ให้พี่ๆชมสีน้ำตาล โอวัลตินอะไหล่เป็นสีทองค่ะสวยทุกใบเลยพี่ๆขาดูนะ <coughs> ดูลายนะ เห็นไหมลายตารางป้องไผ่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ดูค่ะเห็นไหมคะโอ้โหอุ้ย สีน้ำตาลโอวัลตินใบนี้เป็นลายท้องติดไข่ปลาค่ะพี่ๆขาเห็นไหมใบนี้เป็นลายท้องติดไข่ปลานะคะชื่นชอบลายตารางปล้องไผ่หรือว่าลายท้องติดไข่ปลาพี่ๆแคปภาพแล้วทักแชทมานะสีน้ำตาลโอวัลตินก็สวยแบบมันจะมีความสวยคลาสสิกละมุนนะคะสีพวกนี้ใช้ไปนานๆเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่อง สภาพเลยนะ คือสีพวกนี้ยิ่งใช้ยิ่งสวย ยิ่งเก่ายิ่งสวย แล้วพี่ๆจะแบบรู้สึกไม่เสียดายตังค์เลยนะคะ แล้วราคาคือดีมาก ราคาคือถูกมาก น้องเอ๋เห็นจระเข้ปลอมเนี่ย น้ำตาแทบร่วงเลยนะ ใบหนึ่งพันสี่พันห้า แต่เนี่ยจระเข้แท้ๆ ราคาเจ็ดร้อยห้าสิบ แต่ไซส์ขนาดนี้นะคะ ถ้าอยู่ตามห้างชั้นนำ อย่างน้อยน่าจะมีสัก สามสี่พันบาท หรือต่างประเทศอย่างน้อยต้องมี เจ็ดแปดพันบาท ถ้ากระเป๋ามินิแบบเนี้ย <coughs> เข้าอุ้ยสีขาว เข้ามาใหม่ล่าสุดลักษณะการใช้งานนะคะ ของกระเป๋าใบนี้ต้องบอกเลยว่าเวลาใช้งานออกมาก็น่ารักและโดดเด่นมาก อารมณ์เดียวกับ อ่า เหมือนกับเราได้แบบขับรถสปอร์ตที่โฉบเฉี่ยวนะคะ เล็กแต่ดีและมีประสิทธิภาพและโดดเด่นอารมณ์เดียวกับการใช้รถสปอร์ตเลยค่ะพี่ๆค่ะ อ่ะดูค่ะ เอ่อ เราคล้องแขนนะคะ เราใช้งานเป็นกระเป๋าสตางค์ เรา เราใช้งานเป็น accessory เป็นเครื่องประดับเก๋ๆ เวลาเราไปซื้อของ เวลาเราทำธุรงธุระ มันจะดูสวยและดูโดดเด่นและดูน่ารักมาก บางทีพี่ๆต้องการพกของเล็กๆน้อยๆ ทำยังไงให้เบาสบายนะ คนใช้เองก็เบาสบาย บางครั้งเราไม่ได้อยากพกของหนัก เบาสบายและยังคงความหรูหราและโดดเด่น ขอแนะนำค่ะพี่ รุ่นนี้ดีมาก น้องเอ๋ใช้มาแล้ว หก ปี แล้วรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ <coughs> ขายดีตลอดต่อเนื่อง หก ปีซ้อน กำลังจะเข้าสู่ปีที่ เจ็ด นะคะ ตั้งแต่น้องเอ๋ขายในโลกออนไลน์มา ทุกๆท่านที่รับรุ่นนี้ไปพึงพอใจมากและกลับมาซื้อซ้ำหลายท่านมีมากกว่า ยี่สิบ ใบ จริงๆค่ะ บางท่านไม่ใช่บางท่าน หลายท่านใช้คำว่าหลายท่านนะคะ มีมากกว่า ยี่สิบ ใบ นี่เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น้องเอ๋อยากจะแนะนำเหลือเกินนะคะ <coughs> ไปต่อกันที่สีต่อไป พี่ๆคะสีชมพูบานเย็น งดงามมาก พูดถึงสีชมพูบานเย็นนะคะ ก็จะเป็นสีที่สวยโดดเด่นและสะดุดตาตั้งแต่ระยะไกลๆ แค่ถือห้อยแขนไปแค่นี้ พี่ๆจะคล้องแขนไปนะคะ หรือว่าจะใช้งานในลักษณะถือแบบนี้ ก็สวย น่ารักสุดๆเลย และราคาเนี่ยขอย้ำนะคะ ภายในปีนี้พี่ๆจะเห็นน้องเอ๋ขายรุ่นนี้ในราคา อาจจะ แปดร้อยห้าสิบ แปดร้อยเก้าสิบ ไปแตะที่ เก้าร้อยเก้าสิบ หรือเอ่อ เร็วๆนี้อาจจะกลับไปแตะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเหมือนในอดีตก็ได้นะคะ ซึ่งซื้อตอนนี้เถอะคุ้ม ในอนาคตน้องเอ๋ก็ไม่รู้ว่าจะหาสีสวยๆมาให้พี่ๆได้ชมแบบนี้ตลอดหรือเปล่า น้องเอ๋ไม่ได้มีสต็อกตลอดนะคะ ของเนี่ยมีเข้าออกเข้าออกตลอด <coughs> ที่มีเข้าออกเข้าออกตลอดเพราะว่าข้อจำกัดในการผลิตหนังจระเข้เนี่ยมันจะไม่เหมือนกระเป๋าทั่วๆไป กระเป๋าทั่วๆไปเนี่ย วัตถุดิบเนี่ยเราสามารถเสกเนรมิตนะคะ เราต้องการกระเป๋า oversize ไซส์ใหญ่ขนาดไหนก็ได้ แต่วัตถุดิบเนี่ยอายุจระเข้เท่าไหร่ ขนาดของจระเข้กี่เมตรกี่เซน ถ้าใหญ่ขนาดนี้ต้องไปผลิตเป็นรุ่นอะไร นะคะ ถ้าหนังสวยหนังใหญ่มากใบเล็ก ไม่ได้ผลิตแน่นอนนะคะ เขาก็ต้องเอาไปผลิตเป็นกระเป๋าไซส์ใหญ่ๆ พี่ๆพอจะนึกออกเนาะ ทีเนี้ยกว่าจะได้มาแต่ละใบก็ใช้เวลารอคอย สาม ปี สี่ ปี ห้า ปี กระเป๋าบางใบนะคะ มีอายุแบบ ยี่สิบสามสิบ ปีก็มี จระเข้ตัวใหญ่ระดับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แบบใหญ่ขนาดนั้นก็มีนะคะ พี่ๆค่ะ อันนี้น้องเอ๋ก็เล่าให้ฟังว่าที่ไม่ได้มีสต็อกไว้รองรับตลอด เพราะว่าเอ่อข้อจำกัดในการผลิตมันเยอะ แต่พี่ๆก็หลายๆท่านก็อยากจะให้น้องเอ๋เนี่ยต้องขอขออภัยนะคะ น้องเอ๋ทักมาบอกพี่หน่อย มาหรือยังอะไรหรือยัง ไม่ใช่น้องเอ๋ไม่อยากขาย ไม่ใช่น้องเอ๋ไม่อยากบอก พี่ๆเชื่อไหม บางทีน้องเอ๋ไม่มีขาย เป็นปีก็มี ครึ่งปีก็มี ตลอดที่ขายขายดีหกปีนี่ไม่ได้มีขายทุกวันนะคะ นานๆมาทีมันก็หมดตลอดอยู่แล้วค่ะ พี่ๆค่ะ น้องเอ๋ก็ไม่รู้ว่าของจะมาเมื่อไหร่ บางทีถ้าสมมติว่าน้องเอ๋รับปากพี่ๆ เดี๋ยวของมาเดี๋ยวหนูทักไปบอก ผ่านไปสามเดือนของเพิ่งมาผ่านนั้นน้องเอ๋ก็ลืมแล้ว น้องเอ๋จึงต้องใช้วิธีการอัปเดตสินค้า มีรุ่นไหนอัปเดต อัปเดต มีตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ค่ะ ชอบไหมคะ ตัวนี้ใช้งานอย่างนี้นะคะ น้องเอ๋ก็จะพยายามอัปเดตให้พี่ๆชมเรื่อยๆ น้องเอ๋ต้องขออภัยนะคะ ไม่สามารถรับเงินจอง แล้วก็ไม่สามารถทักหาพี่ๆได้ ต้องขออภัยจริงๆ แต่ถ้าพี่ๆอยากจะสอบถามหลังบ้าน ใบนี้คือสีชมพูลายเขมือบซับและสวยมาก สวยจนอยากจะเก็บไปใช้เองเลยอะ สวยมากนะคะ ก็ <coughs> น้องเอ๋จะพยายามอัปเดตให้ได้มากที่สุดฝากพี่ๆนะคะ เข้ามารับชมนะคะ ในช่องของน้องเอ๋บ่อยๆนะคะ เพื่อที่จะได้เห็นสินค้าใหม่ๆตลอดเวลานะคะ ต้องอ่าขอบคุณทุกท่านที่แวะเวียนทักทายเข้ามาและอุดหนุนจนเจอน้องเอ๋ตลอดด้วยนะคะอ่ะสีชมพู ตัวนี้เป็นสีชมพูพาสเทล ว้าสวยค่ะ สวยจนไม่อยากวางเลยมันหวานมากเลยค่ะ มันสวยหวานน่ารักนะคะ ใบนี้จะเป็นลายเล็กเก๋ๆ พี่ๆรู้ไหมแบบแค่เราถือเฉยๆแล้วก็สวยแล้วอ่ะ มันไม่ใช่แค่กระเป๋าอะค่ะ แต่มันเป็นเครื่องประดับอะค่ะ มันเหมือนเครื่องประดับอีกหนึ่งชนิดที่ นอกจากสร้อยแหวนนาฬิกาข้อมือแล้วที่ผู้หญิงทุกคนจะต้องมีก็คือกระเป๋านี่แหละค่ะพี่ๆค่ะ แล้วกระเป๋าเนี่ย เป็นธรรมดาที่ท่านสุภาพสตรีทุกท่านเวลาจ่ายตังค์แล้วต้องการความสวยความโดดเด่นและความหรูหรา น้องเอ๋มีให้พี่ๆครบเลยนะ สวยโดดเด่นหรูหราแข็งแรงทนทาน หรูหราระดับไหนหรูหราระดับโลกเลยค่ะ สินค้าของน้องเอ๋เนี่ยคือเป็นเป็นอะไรที่ถ้าต่างชาติประเมินราคาก็เป็นหมื่นเป็นแสนนะคะ อันนี้คือน้องเอ๋พูดจากความจริงประสบการณ์จริงเลยนะ หลังที่น้องเอ๋เคยส่งสินค้าไปต่างประเทศนะเวลาติดที่กงสุลประเทศไหนเราโดนประเมินสินค้า ห้าแสน หกแสน อัพตลอดนะคะ ต่อใบกระเป๋าต่อใบนะคะ ที่กล้าพูดแบบนี้เพราะว่าถูกประเมินราคามาแล้วนะคะ พี่ๆคะน้องเอ๋มีความสวยความแข็งแรงความหรูหรามาให้พี่ๆ แต่ว่าราคาที่น้องเอ๋จัดให้อ่ะมันเป็นราคาที่สามารถจับต้องได้ ทุกคนในประเทศสามารถจับต้องได้ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้ครอบครอง เพราะว่าจำนวนมันมีน้อย นะคะจำนวนมันมีนี่สีฟ้าพาสเทลลายเล็กค่ะ <coughs> จำนวนมันมีน้อย มันมีเรื่อยๆแหละค่ะ ตราบใดที่จระเข้ยังมีการผสมพันธุ์กันนะคะจำนวนมันก็มีมาเรื่อยๆ แต่ว่ามันไม่ได้มีทีเดียวตูมอุ้ยสี่ห้าร้อยใบมันโอ้ยแค่สิบใบยี่สิบใบนี่ก็กว่าจะได้ก็เลือดตาแทบกระเด็นแล้วนะคะพี่ๆค่ะ มันมีมาเรื่อยๆ มีเข้ามีออกเรื่อยๆ แต่จำนวนมันไม่ได้เยอะแบบเป็นหมื่นเป็นแสนใบเหมือนกระเป๋าทั่วๆไปนะคะ เหมือนวัตถุดิบทั่วๆไป อันนี้ด้านในสีฟ้านะคะ ไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะ สีต่อไปคือสีเบจโกนะคะ เป็นสีครีมผสมกับสีทองอ่าสีนี้พี่ๆเห็นไหม มองเข้ามามันให้ความรู้สึกเรียบหรู เวลาเราถือไปงานบุญงานบวชนะคะ งานมงคลต่างๆนะคะ งานตรงงานแต่งงานมงคลต่างๆ ถือใบนี้จบเลยนะ คือที่น้องเอ๋พูดแบบนี้ เพราะว่าประสบการณ์ของน้องเอ๋นะคะ เคยถือรุ่นนี้ไปเที่ยวมาแล้ว บอกเลยว่ามันเลิศมาก บางครั้งเวลาไปเที่ยวเนี่ยน้องเอ๋ไม่ต้องการพกอะไรมากมาย เพราะว่า ไม่อยากระวัง ต้องการความเก๋น่ารักน่ารัก แต่โดดเด่น คือใบนี้ค่ะน้องเอ๋ถือออกงานมาแล้ว แต่งเปรี้ยวๆไปเลย แล้วถือใบนี้ใบเดียวเลย อ่า รุ่นนี้นะคะ ไม่ใช่แค่ใช้งานดี พี่ๆจะถือออกงานก็ได้ กระเป๋าสตางค์คล้องแขนไปเลย สวยจริงๆค่ะ รุ่นนี้สวยมากนะ ถ้าเราแบบ เราไม่ได้พกของอะไรมากมาย ใบนี้คือจบเลยค่ะ พี่ๆ มันเก๋มากๆเลยนะ พี่ๆเห็นไหมเวลาดาราเซเลบที่เขาแบบ เวลาเขาออกงานกันนะคะ เวลาเขาออกงาน เวลาเขาแบบไปเดินพรมแดงนะคะ งานปาร์ตี้รื่นเริงสังสรรค์อะไรก็แล้วแต่ งานมงคลอะไรก็แล้วแต่ กระเป๋าที่เขาพกมักจะเป็นใบเล็กเสมอ เอาจริงๆนะ ถึงบอกว่าใบนี้มันไม่ใช่แค่ใช้งานสวยนะคะ พี่ๆ พี่ๆเห็นไหมว่าการออกงานบางกระเป๋าบางใบมันไม่สามารถใส่อะไรได้เลยอะ เผลอๆมันใส่ได้แค่ลิปสติกแค่นั้นเองอะ แค่เติมปาก ที่ใส่เติมปากอะ อันนึงเป็นแสนๆนะพี่ๆเคยเห็นไหม เอาจริงๆนะคะ ซึ่งมันโดดเด่น ถ้ามันไม่โดดเด่นมันไม่เป็นที่นิยมค่ะพี่ๆค่ะ กระเป๋าสตางค์เล็กๆแบบนี้แหละ ถือออกงานแบบ งานปาร์ตี้รื่นเริงงานมงคลต่างๆมานักต่อนักแล้ว กระเป๋าเล็กๆแบบนี้แหละนะคะ ไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะ <coughs> สุดยอด สีเทามีใบเดียว สีส้มมีใบเดียว อ่า สีที่น้องเอ๋กำลังถืออยู่นะคะ เป็นสีส้มพาสเทล ลายตารางใหญ่มาก อันนี้คือผลิตจากจระเข้ตัวใหญ่มากนะคะ มีใบเดียวนะคะ สีส้มพาสเทล ถ้าชอบใบนี้ก็แคปภาพแล้วทักแชทได้เลยค่ะ แล้วก็ อ่า สีเทานี่ก็มีใบเดียวเป็นลายตารางป้องไผ่เหมือนกันนะคะ ด้านในก็นี่ค่ะ เปิดให้ดู เป็นซับผ้าร่มนะคะ ก็จะมีหนัง เขาจะมีหนังให้ด้วยตรงช่องเสียบบัตรนี้นะคะ ต่อไปค่ะ น้องเอ๋ให้พี่ๆชมสีพิเศษนะคะ สีพิเศษสีโรสโกมีสามใบสุดท้าย ราคาจะอยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบบาท หายากค่ะ สำหรับสีพิเศษหายากมาก ใช้ดี ใช้ดี จริง จากประสบการณ์ตัวเอง จากประสบการณ์ตอนขายและหลายๆท่านที่รับของไป พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า น่ารักมาก เชื่อไหมคนหนึ่งได้แล้ว ญาติพี่น้องเห็น เอาจะเอาจะเอา เพื่อนเห็นจะเอาจะเอา บางซอยนะคะ บางซอยใช้รุ่นนี้กันทั้งซอย เรื่องจริง พี่ๆขาเรื่องจริง เอ่อ ประเทศไทย เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดให้หน่อยส่งครบ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดแล้วนะคะ แต่ ทีมงานคะ เราส่งแทบทุกอำเภอแล้วเนาะ เราส่งทุกแทบทุกอำเภอแล้วนะคะ คิดดูพี่ๆได้แล้วซื้อซ้ำซื้อแล้วซื้ออีก ใช้สวยแล้วก็คือซื้อสะสมต่อเลย บางท่านซื้อตลอดต่อเนื่องยาวหกปีก็มีค่ะ ไม่ใช่บางท่านค่ะ หลายท่าน ตั้งแต่น้องเอ๋ขายใหม่ๆตั้งแต่อายุยี่สิบเก้าจนตอนนี้อายุสามสิบห้า ซื้อตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ค่ะ สะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมีเป็นร้อยๆใบเลยหลายๆท่านนะคะ อันนี้ก็ อยากจะให้พี่ๆลอง สีทองคำ สีทองคำ น้องเอ๋อยากให้พี่ๆ <coughs> ได้ลองใช้ แล้วพี่ๆจะติดใจ ไม่ใช่น้องเอ๋ขยันขยออยากจะขาย จนแบบเอออยากได้ตังค์ไม่ใช่อย่างนั้น น้องเอ๋เนี่ยมีความรู้สึกว่า พี่ๆได้ใช้แล้วพี่ๆจะได้สัมผัสถึงความแตกต่าง ระหว่างวัตถุดิบของน้องเอ๋และวัตถุดิบทั่วๆไปนะคะ ความประทับใจหลังการใช้งาน เวลาใช้แล้วจะมีแต่คนทักมีแต่คนถาม และน้องเอ๋รู้สึกเสียดาย น้องเอ๋รู้สึกเสียดายที่สินค้าของคนไทย ผลิตงานคุณภาพส่งออกไปขายต่างประเทศ แบบนี้เขาขายกันเป็นหมื่น เขาขายกันเป็นหมื่น จริงๆ สี่พัน ห้าพัน อย่างต่ำ น้องเอ๋เสียดายแทนคนไทยที่ไม่ได้ใช้ พี่ๆซื้อในราคาขาดทุนอะ เนี่ย เจ็ดร้อยห้าสิบ นี่เป็นราคาขาดทุนนะ เกษตรกรขาดทุนนะ ตัวน้องเอ๋เองนะบวกกำไรน้อยอยู่แล้วนะคะ อ่ะพี่ๆดูสีทองคำสามใบสุดท้าย มันสวยมาก มันสวยจนไม่อยากวางเลย เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับสีพิเศษนะคะ น้องเอ๋เสียดายเพราะว่าหลายๆท่าน เอ่อ ตอนนี้ข้อมูลนะคะ ข้อมูลเนี่ยมันหาได้ง่าย เรารู้ว่าสินค้าเนี่ยที่ออกจากโรงงานเดียวกันเนี่ยไปประเทศไหนบ้าง มีคนประเทศไหนซื้อไปขายบ้าง น้องเอ๋เห็นคนไทยไปซื้อสินค้าของคนไทยที่ต่างประเทศกลับมาใช้งาน ในราคาที่คูณสิบ น้องเอ๋รู้สึกเสียดาย นั่นน่ะงานของคนไทยนะคะ อาจจะไม่ใช่ทุกใบเสมอไป แต่หนูกล้าพูดว่าตลอด สามสิบ ปีมานี้ ไม่ว่าจะเป็นยุโรป จีน รัสเซียนะคะ มหาอำนาจทางการเงิน มหาอำนาจด้านแฟชั่น แบบ แบบ แบบเบอร์ต้นๆของโลก มาซื้อเครื่องหนังที่ไทย มาสั่งฟอกหนังที่ไทย ไม่ต่ำกว่า สามสิบ ปี ไอ้ที่ว่าฟอกฝรั่งเศส ฟอกอิตาลี ประเทศเขาไม่มีโรงฟอกนะคะ ตามกฎหมายแล้วเขาไม่ให้มีนะคะ เขาย้อมอยู่ เขาอาจจะมีย้อมสีบ้าง อ่า อาจจะไม่ใช่ทุกประเทศ แต่ยุโรปเนี่ย หนูบอกเลยนะ หลายประเทศไม่ได้มีโรงฟอกนะคะ การมีโรงฟอกไม่ใช่เรื่องง่าย ไหนจะเรื่องของการบำบัดน้ำเสียนะคะ อ่า แล้วก็ในเขต เขตที่จะต้องผลิตเอยอะไรหลายๆประเทศเขาไม่อนุญาต แล้วเขาก็นิยม อันนี้สีชมพูมุก มีใบเดียว โม้เพลิน เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะคะ เจ็ดร้อยเก้าสิบบาท สีชมพูมุกมีใบเดียว และหลายประเทศเขาก็เลยนิยมมาให้คนเอเชียฟอกให้ แล้วก็อาจจะให้ช่างแถบนั้นผลิต แล้วก็มีช่างของเราผลิต แต่พอผลิตออกมาแล้วกลายเป็นงานของเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย <coughs> ก็มีแต่ของไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปขายที่นู่นเลย ก็มี แล้วคนไทยกลับไปซื้อของที่นู่นในราคาคูณสิบกลับมาใช้ที่นี่ เยอะ เยอะมากก็น่าเสียดาย น้องเอ๋ก็เลยจะต้อง คอยบอกกับพี่ๆแบบนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋ด้วย แล้วเอ๋จะทำคลิปให้พี่ๆได้ชมกระเป๋าสวยๆแบบนี้อีกนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ